ยายน้อยเดียวหั่นล่ะยายน้อยกับมุตลัดนั่นน่ะ
ไม่รู้จัก น้อยพ่อใหญ่แก้วอะเหรอ
เออ
ไม่ได้เข้าไปดูเราสักทีเพราะว่าไม่ได้ติดตามเรา
ของเขามาทั้งพี่นี่ข่อย
โอ้ตัวหนาดวง
ตัวใหญ่เนาะ
มันมาขอหลายปีมันก็น้อยใหญ่เลย
มันสมบูรณ์พอ
ต้องกินฉี่มันบ่
เขาจะกินกิน ใต้ก้นมันไว้จูบนะ ปุ่นเอาลงปุ่น
ตำเผ็ด ตำเผ็ด
อ๋อ กินผม
อะไรขม มะเขือเหรอ ฮะ ไหนอะไร ให้เอาอะไรออก
กินผมก็ยังกินผม
ไหน
อืม
หา อยู่ไหน
บ่มี
อืม ตาคนเฮานี่มันต่างกันอยู่เนาะเด้อ อืมมา
มันเป็นไปได้ยังไง ไม่ใช่ผมนี้ดิ เส้นมันเล็กนะ
ผมมากัน อืมไปนะ จิ้มใจมันออกนะ
เยอะแยะอย่าไปเสียดายนะ
จิ้มใจมันออกเลยจังหวะ
มันจะไปจิ้มจังไดออก
เอากับผมมีคลิปลงด้วยกัน
หนูว่าหนูจะไปซื้อลูกกบน้อยๆมา เลี้ยง
ลูกกบผสมเยอะแยะ
เลี้ยงใส่ขวด เลี้ยงใส่ขวดเอาให้มันอยู่แต่ละตัว ตัวละขวดละขวดนะ แล้วก็อาหารหยอด
จิ้มหมุนก่อยจิ้มหมุนมันจะออกเหมือนเออเนี่ยจิ้ม อืมคักเลย จิ้มโจ้ได้ไหมเว้ย เออ โอ้ยบ่หอยหน่วยใหญ่พี่น้อง หอยจูบไปเนี่ย
จิ้มโชว์
นี่นี่
บ้านเราก็เอิ้นหอยขมเนาะ
ไฟจูบ
อืมอืม
บ่ภาษากลางอะนะ
อืมใช่หอยขม
บ่แล้วจักเทื่อค่าจิ้มโซ่อยู่นี่ <laughs>
กินลูกปอย
น้ำจิ้มก็น่ากินอยู่เลยพี่
กุ้งก็มีบ่หลายหรอกแบ่งมาให้ไปนู่นสองสามตัว
แล้วก็
สามตัว
ย่ายบอกสองงอกับแกก็เอาอย่านั่งให้
50 บาท
แล้ว
แทบจะตัวละ10เลยไหม
แย่บ่คนนอนนะนอนเขียวๆอยู่นี่
ว่างเขาก็กินกุ้งเบิดมือ
ไปหนาสะพานมาถึงก่อน
ตัวใหญ่
นั่นบ่เขียวหน่อย อย่างนั้น
กุ้งก่อนไหม
กัน บ่แม่นบ่ขั้นอัน ที่เขาไปบ้านนี่ มันแม่ชุ่มๆกัน
สงสัยพินกลับแล้วมั้งป่านนี้ทำงานแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว มา เวลาจะเบิ่งให้บอกเขาตกสาออกหมดเลยจะบ่ใส่ย่างเสีย แต่ว่าย่างย่างท่านผมเนี่ยเราบ่รู้ เราไม่พวกเขาให้ท่าขวมนะทีนี้เราให้เขาเกี่ยวกัน
กล้องก็สั่นก็ดอก
เขาทำของเรากันตก
พี่น้องก็เลยไล่ตา
มาดี บ่มีปัญหา
กินก่อน
อันกุ้ง
บ่
มันมีอะไรกินนะ
บ้านเนี่ยเขากินกุ้ง2 โล
มีแต่เราสามคน
ว่า ต้นสายเขาตก เราคนว่าอยู่ที่วัด น้ำมันท่วมคลอง มันไหลลงหมดเลยนะ โอ้เขาบ่ตันเลย ตรงออกเลย คือมันไหล ตรงต้นสายมันนี่คือ มันตก
ซักอีบักหอย
บ่ตันใส่หน้าเลย
มักข่อย มันไม่อยู่
ตั้งสายมือเป็น
นี่ข่อยนะ
ผมมาให้ลูกข่อยว่ามันสิมันจะสิรถกู้ออกมาลงหัวมันสิดีมาก
เผ็ดน้อยไปเลย
เว้ยตั้งกล้อง เอามันไหนนาทีเลยเอาคันมันไก่ก็เอาของมาไก่
อิ่มแล้ว
ตำหอยพี่น้อง ตำหอยผสมกุ้ง
เป็นไงยิ่งกันหน่อย โอ้ยยังไงโลกหาผมบอกนะผมตัว ลูกผมตัวเลยว่ามัน
นี่ผักขา จะอม
โอ้หินตัวกัน หินตัว
กินชะอมมดต้ม
ต่างกันท้อง
ต้มเนื้อ
ตอนนั้นตัว โอ้ ก็จะเป็นเรื่องของนี้
ยกขออีกคำหนึ่งเลย
โอ้ยเขาเลย โอ้ยเขาจะว่องของไงเลย ของไงลูก เออ
ลูกจะให้ไหม กำลังจะถ่ายคลิปอยู่
เออ ไปนั่งไกลอยู่เนาะ เออ อ๋อ มากันเนี่ย
สามอย่างนี่ ลูกไห้พอดีพี่น้อง บ๊ายบาย